สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 275 แล้วนะคะคุณท่านจำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 275 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 24 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่1นะคะ เป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลเหรียญพ่อกันนะคะ รายการที่2เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตพิมพ์ใหญ่นะคะท่านตุ๊กตาใหญ่นะคะ มาพร้อมกรอบรูปบานด้านหลังเลยนะคะหรือจะเป็นหมายเลข 12 13 14นะคะท่านเป็นวัตถุมงคลนะคะเหรียญหลวงพ่อศิลานะคะท่านสนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-192-7153 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ 096-667-2113 ค่ะคุณท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะคุณท่าน หากวันนี้ท่านใดปิดองค์ไหนทันจององค์ไหนทันนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบนะคะ รีบโทรมาได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะท่านมาเริ่มกันที่รายการที่1กันค่ะ วันนี้นะคะรายการที่1นะคะ หนูขอเริ่มด้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ รายการนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่านขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ องค์นี้คุณท่านไม่ต้องไปเลี่ยมแล้วนะคะ ได้รับมาพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยค่ะ เหรียญพ่อกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันรุ่นแรกนะคะ ปี 2469 วัดพระญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะท่าน ประเภทนะคะ เป็นเหรียญยอดนิยมนะคะท่านได้รับมาพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ท่านใดที่ปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เดี๋ยวเรามารับชมใบประกาศกันก่อนนะคะ องค์นี้นะท่าน เป็นการ์ดแข็งเลยนะคะนี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน ชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะคุณท่านอ่านรายละเอียดกันได้เลยนะคะท่านใดที่อ่านไม่ทันนะคะสามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะท่านได้รับพร้อมบัตรแบบนี้เลยนะคะ รายการที่1รายการนี้นะคะเหรียญพ่อกันหนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะที่ 1,800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ 1,800 บาทนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ นี่ค่ะเหรียญพ่อกันรุ่นแรกนะคะวัดพญาตการามาพร้อมเลี่ยมค่ะท่าน หากวันนี้นะคะท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการนะท่านพูดคุยสอบถามกันได้ค่ะ สนใจหลายองค์มีราคาพิเศษแบ่งปันให้นะคะพอลดได้นิดหน่อยนะคะท่านจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ นี่ค่ะเหรียญสภาพผิวพระเก่าเดิมเลยนะคะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็น100-200กว่า EP แล้วนะคะไม่มีปัญหานะคะท่าน นี่ค่ะ เหรียญสวยนะคะพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน ด้านหลังนะคะเป็นตลับเลี่ยมแบบนี้นะคะ ลายไทยงดงามค่ะเป็นตลับเลี่ยมของท่าน เลี่ยมกรอบให้นะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากของท่านไม่ควรพลาดนะคะท่านใดตัดสินใจไว้ย่อมได้ไปเลยนะคะ รายการที่1นะคะเปิดแบ่งปันที่ 1,800 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะถัดมานะคะมากันที่รายการที่2ค่ะ รายการที่2รายการนี้นะคะเป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลเช่นกันนะคะองค์นี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะหนูขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้ชมกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่วัดประดู่ฉิมพีจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะประเภทนะคะท่านเป็นเนื้อผงใบลานนะคะในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะใบประกาศมาพร้อมเลี่ยมใส่กรอบนะคะท่านเป็นกรอบไม้งดงามเลยนะคะ รายการนี้นะคะหนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะที่ 1,800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่าน 1,800 บาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันกันนะคะท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เดี๋ยวเรามารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ด้านหลังนะท่านด้านหลังกรอบรูปนะคะสามารถตั้งโต๊ะโชว์ได้หรือคุณท่านจะแขวนได้เลยนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่าน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะรายการนี้นะคะ ปิดตานะท่านเนื้อสวยงดงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะมารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระชัดเจนนะคะท่านผิวสวยๆงดงามแบบนี้ค่ะ ท่านใดตัดสินใจไวนะคะย่อมได้ไปเลยนะคะปิดตาตุ๊กตาใหญ่ของท่านนิ้วมือท่านชัดนะคะ นี่ค่ะองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่าน ขออภัยด้วยนะคะหลังยันนะนะคะท่านหนูพูดผิดนะคะหลังยันนะค่ะหลวงปู่โตอักขระ ยันนะคะชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะท่าน นี่ค่ะยังไม่ได้เลี่ยมนะคะองค์นี้นะคะ งดงามมากเลยนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่ 1,800 บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวท่านองค์สวยๆเลยนะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ 1,800 บาทเท่านั้นค่ะขออนุญาต วางสักครู่นะคะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการที่3รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โตนะคะพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตของท่านองค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ รายการนี้ขอเปิดแบ่งปันที่750 บาทเท่านั้นค่ะท่าน750 บาทนะคะ นี่ค่ะ งดงามมากเลยนะคะพระครูวิริยกิติหลวงปู่โตนะคะ ลายเส้นคมๆเลยนะท่านดวงตาท่านนะคะใบหน้าท่านคมชัดนะคะสภาพผิวพระเดิมๆค่ะ แบ่งปันนะคะเลี่ยมกรอบนะคะที่750 บาทเท่านั้นค่ะจัดส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่านฉลองอายุครบ80 ปีเป็นปี2510นะคะเหรียญนี้นะคะ2510ค่ะ750 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่4ค่ะ รายการที่4รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะคะท่านเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะท่านขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ สภาพองค์พระสมเด็จสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะท่าน นี่ค่ะเป็นพระเนื้อผงนะคะยอดนิยมพุทธคุณท่านล้นหลามนะคะท่าน นี่ค่ะรอยแตกตามธรรมชาติเลยนะคะผิวพระเดิมๆมวลสารครบค่ะท่าน ขอแบ่งปันนะคะที่750 บาทเท่านั้นค่ะ750 บาทนะคะรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ750 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่5ค่ะ รายการที่5รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยเสาห้ารวยพญาไก่นะคะมีตราไก่นะคะท่านสัญลักษณ์นะคะพระมงคลนะคะวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี2560ค่ะรุ่นนี้นะคะเสาห้านะคะ โชคดีมากๆเลยนะท่านได้รับมาพร้อมกล่องเดิมค่ะยังไม่ได้เลี่ยมนะคะองค์นี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ หมายเลข code number เลขนี้นะคะ650นะคะท่าน650นะคะเลขสวยอยู่นะคะ นี่ค่ะดวงตาท่านคมชัดนะคะเห็นเป็นเม็ดกลมเลยนะท่าน จมูกท่านโด่งนะคะลายเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดติดกันเลยนะท่าน เหรียญสภาพสวยนะคะเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะท่าน ญาตินะคะ นี่ค่ะ เสาห้ารวยพญาไก่นะคะปี60ค่ะท่าน เหรียญนี้นะคะรวยพญาไก่ขอแบ่งปันที่650บาทเท่านั้นค่ะ650บาทนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ650บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่6ค่ะ รายการที่6รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะท่านวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะคะรูปหล่อหลวงปู่สุขค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะท่าน รูปหล่อโบราณนะคะหลวงปู่สุขอักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะผิวพระเดิมของท่าน คราบกรุนะคะใบหน้าท่านคมชัดนะคะ รายการนี้แบ่งปันเลยนะคะที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะท่าน รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะหากันยากนะคะท่านส่วนมากจะมีเหรียญนะคะ นี่ค่ะ ผิวพระเดิมๆเลยนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะท่านพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ รายการที่7รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะเหรียญนี้ค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่าน พระครูวิมลนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่าเหรียญหลวงปู่สุขของท่าน ขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะเหรียญสวยๆเลยนะท่าน งดงามมากเลยนะคะรายการนี้นะคะ600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่8ค่ะ รายการที่8รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะท่าน เหรียญสวยมากเลยนะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะพระอาจารย์ทบนะคะตัวอักษรอักขระชัดเจนค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะลายเส้นคมๆตัดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่750บาทเท่านั้นค่ะท่าน750บาทนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ ฉลองอายุครบ81พรรษานะคะท่าน นี่ค่ะ เลี่ยมกรอบนะคะ750บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ รายการที่9รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะหรือที่นิยมเรียกกันว่าเป็นรุ่นเสียนโตนะคะท่านองค์นี้ก็มาพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นเสียนโตค่ะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะองค์นี้ขอแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทเท่านั้นนะคะพระครูวิสัยโสพลนะคะหรือหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ค่ะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่10ค่ะ รายการที่10รายการนี้นะคะเป็นวัตถุมงคลนะคะเหรียญยอดนิยมนะคะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะท่านเป็นรุ่นที่ท่านยืนนะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมนะคะท่านเป็นเลี่ยมเก็บผิวนะคะเลี่ยมใสกันน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ เหรียญสภาพผิวสวยงดงามมากเลยนะท่านเจ้าของเดิมนะคะเขานำไปเลี่ยมไว้นะคะ หน้าเหรียญคมชัดเลยนะคะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะท่าน ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อโค้ดหมายเลข895นะคะ วันนี้ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันนะคะ ที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ รายการที่11รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อรวยนะคะท่าน อันนี้น่าจะเป็นเลสนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะห้อยคอบูชาได้3ห่วงเลยนะคะท่านนี่ค่ะ มี3ห่วงนะคะห้อยได้เลยนะคะ เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์พระมงคลสิทธาจารย์นะคะหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะท่านปี2559นะคะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะท่าน พร้อมเลี่ยมเลยนะคะรายการนี้นะคะ เป็นลงยานะคะท่านสีสวยมากเลยนะคะพญาไก่นะคะ นี่ค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะรายการนี้นะคะขอแบ่งปันเลยนะคะที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ รายการที่12รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่าน รายการรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นบารมีนะคะท่าน รุ่นบารมีสิริจันโทค่ะเนื้อเงินฝาบาทนะคะ พิธีเสาห้านะคะท่านด้านหลังตัวอักษรยันอักขระชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะท่านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะดวงตาท่านคมชัดนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่650บาทเท่านั้นค่ะ650บาทนะคะปิดให้ทันกันนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ รายการที่13รายการนี้เป็นเหรียญยี่ก่อโฮงนะท่านโชคเหนือเมฆนะคะหรือเหรียญแปดเหลี่ยมพระมหาศิลาสิริจันโทค่ะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เหรียญยี่ก่อฮงค่ะ นี่ค่ะท่านเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะเป็นที่นิยมนะคะท่านใดที่ต้องการเก็บไว้ศึกษาสะสมนะคะไม่ควรพลาดค่ะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้นะคะ นี่ค่ะเหรียญแปดเหลี่ยมพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ โชคเหนือเมฆนะคะท่านขอให้โชคดีนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะ องค์นี้ที่650บาทเท่านั้นค่ะท่าน650บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการที่14รายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นรุ่นนารายณ์จักรมาพร้อมเลี่ยมนะคะท่านเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมไว้นะคะเพื่อเก็บผิวนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะท่านขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ รุ่นนารายณ์จักรค่ะเนื้อเงินฝาบาทนะคะขอแบ่งปันนะคะที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600บาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะ รุ่นนารายณ์จักรนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะท่านงดงามมากค่ะนี่ค่ะเลี่ยมเก็บผิวเลยนะคะ600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่15ค่ะ รายการที่15รายการนี้นะคะเป็นรุ่นดวงดีนะคะท่านเป็นอีกรุ่นที่ชื่อดีชื่อมงคลนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะเหรียญหลวงปู่มหาศิลาค่ะ นี่ค่ะใบหน้าท่านคมชัดนะคะพิจารณากันได้เลยนะคะท่านใดไว้ย่อมได้ไปครอบครองของท่าน รุ่นดวงดีรายการนี้ขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600บาทนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะเลี่ยมให้เก็บผิวให้เรียบร้อยนะท่านบูชาได้เลยนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการที่16รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะท่านในงานที่ระลึกฉลองนะคะ วัดคงคารามจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะองค์นี้นะท่านโชคดีมากเลยนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะพระบ้านนะคะที่หนูไปเช่าเหมามานะคะ นี่ค่ะมีเหรียญหลวงพ่อรุยนะคะหลวงพ่อฉุยนะท่าน คุณท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ เหรียญสภาพผิวพระเก่าเดิมเลยนะท่าน นี่ค่ะท่านใดไวย่อมได้ไปเลยนะคะ พ่อฉุยรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะพร้อมปิดการขายให้เลยนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการที่17รายการนี้นะคะเป็นหนุมานนะคะท่านหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ นี่ค่ะมาพร้อมกล่องเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ หากกล้องเบลออย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะมือไปชนกล้องนะคะอาจจะทำให้กล้องสั่นนะคะท่าน เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่ค่ะ สักครู่นะคะท่านรายการนี้นะคะ เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นทองเหลืองหล่อโบราณนะคะท่านใบหน้าท่านคมชัดค่ะรายการนี้หนูขอเปิดแบ่งปันนะคะที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะคะ ได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะท่านใต้ฐานนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18นะคะ รายการที่18รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกนะคะหลวงปู่ดูวัดสแกของท่านปี2532นะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะด้านหน้ากล่องอักขระชัดเจนค่ะเป็นเหรียญเปลือยยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ นี่ค่ะ องค์พระนะคะผิวเหรียญนะคะคุณท่านงดงามค่ะดูแลรักษาอย่างดีนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมค่ะอยู่ในกล่องเลยนะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะปูดูนะคะท่านปลุกเสกนะคะองค์นี้ขอแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทนะคะเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะ วัดสแกจังหวัดอยุธยานะคะท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่านพอลดได้นะคะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะท่าน เหรียญนี้นะคะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ รายการที่19รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่านองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะผิวพระชัดๆเลยนะท่านมวลสารครบนะคะ เป็นพระเนื้อผงยอดนิยมนะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะไม่มีแตกหักนะคะ ผิวพระได้มาเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะท่านเป็นกรอบเลี่ยมเลยนะคะกรอบลายไทยงดงามค่ะ รายการนี้นะคะหนูขอแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ700บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ รายการที่20รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะท่าน องค์นี้นะคะ ปิดตาจัมโบ้รุ่นที่2นะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดเจนนะคะใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกค่ะ องค์นี้นะคะพร้อมเลี่ยมนะคะขอแบ่งปันที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400บาทนะคะด้านหลังเป็นหลังอาดวง ยันดวงนะคะท่านหลังยันดวงนะคะหลวงปู่โตะนะคะผิวพระเดิมๆค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่21ค่ะ รายการที่21รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะคะท่านหลวงปู่โตะนะคะใต้ฐานฝังตะกรุด2ดอกนะคะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะท่านรายการนี้แบ่งปันที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ400บาทนะคะด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะท่านปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โตะหลังยันนะนะคะพร้อมเลี่ยมนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่22ค่ะ รายการที่22รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่านเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ องค์นี้นะคะสวยงดงามมากเลยนะท่านมาพร้อมเลี่ยมเก็บผิวนะคะเลี่ยมใสๆเห็นหน้าเหรียญชัดเจนค่ะ นี่ค่ะใบหน้าท่านคมชัดนะคะไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600บาทนะคะท่าน บารมีสิริจันโทนะคะ ท่านใดจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่23ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเสมานะคะท่านรุ่นสมปรารถนานะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะเนื้อทองแดงผิวไฟเหมือนกันนะคะ องค์นี้สวยมากเลยนะท่านผิวพระชัดเลยนะคะลูกประคำใบหน้าท่านคมชัดค่ะ แบ่งปันนะคะที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600บาทนะคะรวยหมื่นล้านรุ่นสมปรารถนานะคะท่าน วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะควรมีเก็บไว้นะคะท่านในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะแบ่งปันให้กับคุณท่านที่สนใจศรัทธานะคะ600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่24ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยพระสมเด็จจิตตรดานะคะเป็นพระของราชการที่9นะคะท่าน นี่ค่ะ สมเด็จจิตรดาองค์นี้ได้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพรักนะคะ วันนี้ท่านเมตตาแบ่งปันมาให้นะคะท่านใดจะได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นเลี่ยมทองนะคะท่าน เป็นแผ่นทองนะคะองค์ลงรักปิดทองทั้งองค์เลยนะคะทั้งปิดแผ่นทั้งด้านหลังเลยค่ะท่าน นี่ค่ะ สมเด็จจิตรดานะคะพร้อมห้อยขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะองค์นี้นะคะ สวยงดงามมากค่ะไม่ควรพลาดนะคะรายการนี้หนูขอแบ่งปันนะคะ ที่750บาทเท่านั้นค่ะท่าน750บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะสนใจองค์ไหนรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะส่งครบทุกบ้านเลยนะคะท่านไม่มีปัญหาค่ะเดินทางมาเป็นร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ท่านใดจององค์ไหนทันปิดองค์ไหนทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะหนูลงคลิปทุกๆวันค่ะคุณท่านในช่วงเช้านะคะท่านใดที่ว่างนะคะสามารถเข้ามารับชมได้ตลอดเวลาเลยนะคะช่องปัญญากันนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันได้ค่ะเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ใต้คลิปให้อีกทีนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ